สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน ว่า มีของประทานชนิดใดบ้างที่ เราจะดูแล ซึ่งกันและกันได้นะครับ เดี๋ยวจะ ให้อาจารย์เอ็มเป็นคนเล่าว่า มีของประทานชนิดใดบ้างครับ และเป็นของประทานอะไรบ้างนะครับ เชิญอาจารย์เอ็มครับ
ขอบคุณครับศักดิ์วันนี้เราก็มาต่อกันนะครับในของประทานที่จริงๆแล้วผมชอบนะที่ศักดิ์ใช้คำว่าของประทานแห่งการ อะไรนะช่วยเหลือกันหรอ
ช่วยเหลือกันดูแลกัน
ดูแลกันฟังดูเพราะมากครับ ก็เป็นเรื่องนั้นจริงๆครับผม ทีนี้เราจะดูพระคัมภีร์หลายตอนนิดนึงนะครับผม เอาอันดับแรกเลยครับใน1โครินธ์บทที่12ข้อ28ครับผม
พระเจ้าทรงตั้งบางคนไว้ในคริสตจักรคือ 1 บรรดาอัครทูต 2 บรรดาผู้เผยพระวจนะ 3 บรรดาอาจารย์ ต่อจากนั้นผู้ทำการด้วยฤทธานุภาพ ต่อจากนั้นของประทานในการรักษาโรค พวกที่ให้ความช่วยเหลือ พวกผู้นำ และพวกที่รู้ภาษาแปลกๆ
ครับผมตรงนี้จากข้อมูลตรงนี้ครับเราก็ได้ทำ episode cover ไป บ้างแล้วนะแล้วก็เหลือไม่ กี่อย่างครับทีนี้ตรงนี้วันนี้ครับเราอยากจะมาดูเรื่องของ ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือครับผม ฟังดูแล้วมัน ไม่เห็นจะเป็นของประทานที่ยิ่งใหญ่อลังการเมื่อเทียบกับ สำแดงอิทธิฤทธิ์นะครับหรืออัครทูตหรือผู้เผยพระวจนะเลยเนาะ ไม่เห็นจะแบบดูแปลกๆเหมือนกับภาษาแปลกๆหรืออะไรเลย ช่วยเหลือใครๆก็ช่วยกันได้ไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงอาจารย์เปาโลถึงว่ามันเป็นของประทาน ต้องไปดูคำศัพท์ภาษากรีกครับผมที่อาจารย์เปาโลใช้นะครับอาจารย์เปาโลใช้คำว่า antilepsis นะครับซึ่งแปลว่าบรรเทา ช่วยพยุงหรือจับไว้นะครับ ของประทานที่นี้บอกเลยว่าทุกคริสตจักรมีครับแต่เขาไม่รู้ตัวว่านั่นคือของประทานเขา อย่างที่บอกครับเนื่องจากเป็นความสามารถเหนือธรรมชาติ
อืม
เป็นลักษณะของพระเยซูคริสต์ และเป็นสิ่งที่พระวิญญาณเลือกให้เรามีแสดงว่าในอดีตเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยครับ พอเข้าใจไหมครับ อาจจะบางคนที่แบบว่าเคยดำเนินชีวิตแบบอยู่เพื่อตัวเอง ไม่ต้องสนใจใคร
อืม อืม
ก็กลับกลายหลังจากเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพระวิญญาณเสด็จเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาแล้วเขากลายเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับเดี๋ยวผมช่วยกวาดพื้นให้ไหมครับที่โบสถ์ต้องการคนล้างจานไหมครับเดี๋ยวผมล้างให้ฟรีๆครับ ประมาณนี้ครับคือ สนับสนุนบรรเทาสิ่งที่แบ่งเบาภาระของท่านอาจารย์ศิษยาภิบาล ประการที่1ครับให้ความช่วยเหลือผู้นำ ผู้รับใช้ โดยการทำในส่วนที่ตนทำได้เพื่อผ่อนแรงท่านเหล่านั้น นี่คือผู้ที่มีของประทานครับหน้าที่ของเขานะครับประการที่2ครับช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก อ่อนแอหรือเจ็บป่วย หรือคนข้างนอกที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับแต่ว่าเขาไร้ที่พึ่ง
อืม
หรือสังคมไม่ยอมรับพวกเขา ให้คนเหล่านี้ได้รับความช่วยเหลือในด้านต่างๆครับไม่ใช่เพียงแต่ทางด้านการเงินเท่านั้นด้านจิตวิญญาณด้านการให้คำปรึกษานะครับ ตอนนี้ผม ไปร่วมรับใช้ที่ต่างประเทศนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยเราก็ ตัวเราเองก็ไม่มีตังค์เราเองก็ไม่ได้มีความสามารถที่ไปช่วยคนของประเทศสหรัฐอเมริกาได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราไปนั่งกับคนขอทานครับ
อืม
เราไปนั่งกับคนที่เขาไม่มีบ้านอยู่ ที่อเมริกาเขาจะเรียกพวก homeless ใช่ไหมครับก็คือเป็นคนอเมริกันแหละแต่ว่า
อืม
อาจจะประสบปัญหาชีวิตหรือปัญหาด้านจิตใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาก็ไปนั่งนอนอยู่ที่ข้างถนนครับ เรา ไปนั่งอยู่กับเขา แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบเขาฟังเขาบ่น ฟังเขาเล่าเรื่องต่างๆแล้วเราก็อธิษฐานเผื่อเขาเนี่ยฮะให้ความช่วยเหลือบรรเทาแล้วก็ในที่สุดพอถึงช่วงคริสต์มาสนะครับพวกเรานักเรียนเนี่ยก็จะต้มไอ้โกโก้ร้อน เพราะว่าที่อเมริกาหิมะมันตกแล้วก็อากาศหนาวเย็นนะครับพวกเขาไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้ว คือฮีเตอร์เนี่ยมันมีเฉพาะในบ้านคนมีตังค์เท่านั้นครับ พวกเราก็จะเอาโกโก้ร้อนไปแจกพวกเขา รู้แหละมันก็แค่มื้อเดียวแต่ เราทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้น
อืม
เราได้ช่วยเหลือพวกเขาจิตใจพวกเขาก็ได้รับการอุ้มชูขึ้นครับนี่เป็นสิ่งที่ควรจะมีในทุกคริสตจักรครับแล้วขอขอบคุณพระเจ้าที่ทุกคริสตจักรก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราสามารถขอเพิ่มขึ้นได้ของประทานต่อไปนี่เราเรียกว่าของประทานการปฏิบัติหรือการรับใช้นั่นเองนะครับผมในโรมบทที่12ข้อ7ครับ
โรมบทที่12ข้อที่7ถ้าเป็นการปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติถ้าเป็นผู้สั่งสอนก็จงสั่งสอน
ง่ายมากครับถ้าได้รับของประทานอันไหนก็ใช้อันนั้นพระเจ้าประทานให้บางคนมีของประทานปฏิบัติหมายความว่าไงครับการปฏิบัตินี้ดูเหมือนว่าใครๆก็เป็นได้ไม่ใช่หรอครับ แต่มาดูคำกรีกคำนี้ครับอาจารย์เปาโลเลือกใช้คำว่าไดอะโคเนียนะครับไดอะโคเนียเนี่ยหมายถึงคนที่ยืนคอยฟังเจ้านายสั่งลักษณะคล้ายๆกับเวลาเราไปทานอาหารที่ภัตตาคารจะมีน้องคนหนึ่งเดินมาแล้วถามว่าสั่งอะไรดีคะรับอะไรดีคะเราบอกเขาเสร็จปุ๊บปกตินะครับโดยธรรมชาตินะครับชื่อของเขาเนี่ยภาษาอังกฤษคือคำว่า waiter ซึ่งแปลว่าบริกรใช่ไหม
อืม
แต่จริงๆแล้วมันมาจากคำว่า wait ที่แปลว่ารอคอยหน้าที่ของพวกเขาจริงๆแล้วคือเรากินข้าวอยู่แต่เขาจะต้องยืนคอยเราอยู่คอยอะไรเหรอคอยเติมน้ำข้าวหมดแล้วคอยตักข้าวให้อาหารไหนหมดแล้วเอาจานออกนี่คือจริงๆแล้วหน้าที่ของเขานะครับซึ่งตอนที่ผมไปเรียนที่อเมริกาก็ทำหน้าที่นี้เยอะเป็นบริกรเขาครับนี่คือคำศัพท์คำเดียวกันครับของการปฏิบัติรับใช้ครับแปลว่ารอคอยคอยอะไรครับคอยคำสั่งเจ้านายคอยสนับสนุนผู้รับใช้ครับผมนอกจากนี้ครับยังหมายถึงความช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วยครับผมแล้วก็เป็นความหมายในตำแหน่งหน้าที่ ของครูผู้สอนด้วยครับและนอกจากนี้ยังหมายถึงการที่เรามีมัคคนายกด้วยครับเป็นคำเดียวกันเลยนะครับในคริสตจักรคือถ้าเสวิบาลเนี่ยดูแลเรื่องฝ่ายวิญญาณคนเนี้ยก็จะดูแลเรื่องของทั่วๆไปที่ไม่เกี่ยวข้องฝ่ายวิญญาณเช่นเป็นฝ่ายวัตถุนะครับผมคำนี้สำคัญครับเพราะว่าถ้าเราได้รับของประทานก็จงใช้มันทำไมอาจารย์เปาโลถึงใช้คำว่าก็จงใช้แสดงว่าเราเลือกไม่ใช้ก็ได้พระเจ้าไม่เคยบังคับใครครับถ้าพี่น้องเมื่อใดก็ตามรับใช้แล้วรู้สึกว่าทำไมฉันต้องทำด้วยก็ไม่ต้องทำครับเพราะว่าอะไรที่มันไม่ได้ออกมาจากใจผลงานมันก็แย่ถูกไหมครับแต่ถ้าอะไรที่มันออกมาจากใจเนี่ยต่อให้ยากลำบากแค่ไหนเขาก็ทำแล้วก็ไม่บ่นด้วยเดี๋ยวเรามาดูข้อพีข้อหนึ่งครับใน1เปโตรบทที่4ข้อ11ครับ
ถ้าใครจะพูดก็ให้พูดดังเช่นพูดพระวจนะของพระเจ้า ถ้าใครจะปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติดังเช่นทำด้วยกำลังซึ่งพระเจ้าประทาน เพื่อพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในทุกสิ่งทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริและอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ อาเมน
เมื่อกี้ที่ผมพูดไปอาจจะรู้สึกแรงสำหรับบางคนนะครับที่ว่าถ้าไม่เต็มใจที่จะทำก็ไม่ต้องทำแต่เปโตรพูดตรงนี้ครับว่าอะไรครับสามารถอ่านอีกรอบนึงครับทำไมถึงต้องรับใช้
ถ้าใครจะพูดก็ให้พูดดังเช่นพูดพระวจนะของพระเจ้า ถ้าใครจะปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติดังเช่นทำด้วยกำลังซึ่งพระเจ้าประทาน เพื่อพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในทุกสิ่งทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริและอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ อาเมน
คำสำคัญคือทำเพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติรับใช้ไม่ว่าจะด้านใดไม่ว่าจะรับใช้สมาชิกรับใช้พี่น้องรับใช้ศิษยาภิบาลหรือรับใช้อาจารย์ทั้งหลายสิ่งที่ท่านทำเนี่ยขอให้ออกมาจากใจแล้วก็เพื่อให้พระเยซูได้รับเกียรติทำราวกับว่าท่านทำให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทำให้กับคนผลงานของท่านก็จะออกมาดีผมเคยไป เทศนาที่หนึ่งที่จากหนึ่งครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันคือว่าเวลาผมเทศนาเนี่ยผมก็จะทุ่มเทเต็มที่นะครับ แล้วพอช่วงบ่ายก็จะง่วง คือแบบว่าบางทีเต็มเทศดึกทีนี้ที่คริสตจักรเนี่ยครับเขาก็จะมีบ้านรับรองเขาก็จะปูผ้าปูที่นอนเปิดแอร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เชิญผมไปนอน <laughs> ผมก็จะไปนอนประมาณสักงีบสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็กลับนะครับแต่ระหว่างนั้นเขาก็จะเตรียมอาหารเตรียมอะไรไว้ให้ด้วยครับมีอาหารกลางวันแล้วมีอาหารช่วงบ่ายคือดูแลผมอย่างดีมากเลยบางทีผมก็รู้สึกว่าโหเกินไปไหมแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พี่น้องเขาทำด้วยใจจริงๆแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วเราก็ได้รับการพักผ่อนครับเนี่ยฮะทำโดยไม่ได้คาดหวังสิ่งใดๆทั้งสิ้นแต่เพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรตินี่คือการปฏิบัติของประทานชนิดนี้แน่นอนครับสอดคล้องกับของประทานอันต่อไปครับผมแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปอันต่อไปครับหน้าที่ของของประทานการปฏิบัติการรับใช้เนี่ยนะครับหนึ่งคือลงมือทำงานของพระเจ้าในส่วนที่ขาดอยู่ครับของประทานชนิดนี้นะครับคือถ้ามีตรงไหนที่เขาทำกันอยู่แล้วเราก็จะไม่ไปทำตรงนั้นเราจะไปทำส่วนที่ขาดอยู่ครับหรือขาดคนลงมือทำนะครับเขาก็จะทำทันทีโดยไม่ลังเลไม่สงสัยไม่ตั้งคำถามหรือไม่เกี่ยงงอนครับอ่ะสักพูดด้วยกันครับไม่ลังเล
ไม่ลังเล
ไม่สงสัย
ไม่สงสัย
ไม่ตั้งคำถาม
ไม่ตั้งคำถาม
ไม่เกี่ยงงอน
ไม่เกี่ยงงอน
เนี่ยฮะถ้าเราเช็คแล้วผ่านทั้ง4ข้อนี้แสดงว่าอ่ะเรามีของประทานนี้แล้วแต่ถ้าหากว่าเรายังรู้สึกโอ้ทำไมต้องทำถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่มีของประทานนี้ครับของประทานการปฏิบัติรับใช้เนี่ยจะไม่มีการบ่นเลยนะครับการที่2ครับใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อทำให้งานของพระเจ้าสำเร็จครับ
อืม
อย่างที่ศักดิ์เป็นอยู่ตอนนี้ขอบคุณพระเจ้าเราใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมาแล้วขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าก็จะเพิ่มเติมขยายให้เองนะครับ
อาเมน
อย่าลืมนะครับคนที่มีของประทานปฏิบัติครับอาจารย์เปาโลก็ดีหรือเปโตรก็ดีย้ำเหมือนกันเลยถ้ามีก็ต้องทำครับทำด้วยเต็มกำลังตามที่พระเจ้าประทานให้
อืม อืม อืม
อาเมนไหมครับ
อาเมน
แล้วก็เพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติในทุกสิ่งครับทีนี้มาดูของประทานอันสุดท้ายที่เราจะพูดกันใน EP นี้นะครับก็คือของประทานการต้อนรับแขกครับเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วครับ1เปโตรบทที่4คราวนี้เราอ่านตั้งแต่ข้อ9ลงมาถึงข้อ11นะครับ
1 เปโตรบทที่ 4 ข้อที่ 9 ถึง 11 พวกท่านจงต้อนรับเลี้ยงดูกันและกันโดยไม่บ่นตามที่แต่ละคนได้รับของประทาน ก็ให้ใช้ของประทานนั้นปรนนิบัติกันและกัน ดังเช่นผู้รับมอบฉันทะที่ดีเกี่ยวกับพระคุณนานาประการของพระเจ้า ถ้าใครจะพูดก็ให้พูดดังเช่นพูดพระวจนะของพระเจ้า ถ้าใครจะปรนนิบัติก็จงปฏิบัติดังเช่นทำด้วยกำลังซึ่งพระเจ้าประทาน เพื่อพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในทุกสิ่งทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริและอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน
ครับเรื่องนี้สำคัญและสนุกมากเลยครับ
อืม
ของประทานอันนี้เป็นของประทานที่เป็นหัวใจของคนในตะวันออกกลางเลยครับผมคือถ้าเราจะดูพระคัมภีร์นะครับต้องดูตั้งแต่ปฐมกาลครับบทที่18ข้อ2ถึงข้อ8ครับ
ท่านเงยหน้าขึ้นมองดูเห็นชายสามคนยืนอยู่ข้างหน้าท่าน เมื่อท่านเห็นพวกเขา ท่านก็วิ่งจากประตูเต็นท์ไปต้อนรับพวกเขา โน้มตัวลงถึงดิน พูดว่าเจ้านายของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่าน ขออย่าผ่านผู้รับใช้ของท่านไปเสีย ข้าพเจ้าจะให้คนเอาน้ำมานิดหน่อยให้ท่านล้างเท้าและพักใต้ต้นไม้ ข้าพเจ้าจะไปเอาขนมปังหน่อยหนึ่งมาให้ท่านจะได้พักผ่อนหย่อนใจเสียก่อน แล้วจึงค่อยเดินทางต่อไปไหนๆท่านก็มายังผู้รับใช้ของพวกท่านแล้ว พวกเขาจึงว่าทำตามที่เจ้ากล่าวนี้เถิด อับราฮัมรีบเข้าไปในเต็นท์หานางซาราห์กล่าวว่าเร็วๆหน่อยเอาแป้งอย่างดี3ถังนวดแล้วทำขนม แล้วอับราฮัมวิ่งไปที่ฝูงสัตว์เอาลูกโคตัวหนึ่งยังอ่อนและดี มอบให้คนใช้รีบทำเป็นอาหาร ท่านเอาเนยน้ำนมและลูกโคที่เขาทำไว้แล้วนั้นมาวางต่อหน้าพวกเขา และท่านยืนอยู่ข้างพวกเขาที่ใต้ต้นไม้เมื่อพวกเขารับประทานอาหาร
เห็นได้ชัดเลยครับว่าอับราฮัมคงไม่ค่อยมีแขกมาเยี่ยมบ้านเนาะ
อืม
<laughs> พอมีคนมาแล้วตื่นเต้นมากเลยนะครับ
อืม
สั่งโน่นนี่นั่นนะครับผมจริงๆแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าที่มาหาเขาตอนเนี้ยคือพระเจ้าเองมาพร้อมกับทูตสวรรค์ใช่ไหมแล้วเขาก็ต้อนรับนะครับทีนี้สังเกตไหมหาน้ำหาที่พักหาอาหารให้นะครับแล้วผมบอกเลยขั้นตอนการทำอาหารของคนโบราณเนี่ยมันไม่ได้เร็วๆนะครับเอาเป็นว่าต้องรออีกสัก
ใช่
2-3 ชั่วโมงแหละกว่าจะได้กินเนี่ยแต่เห็นไหมครับว่าเขามีความกระตือรือร้นเนี่ยเป็นท่าทีที่1ละแล้วเวลาที่อับราฮัมทำเช่นนี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดผลที่ดีตามมาครับคือในที่สุดแล้วแขกเหล่านี้ปรากฏตัวว่าเป็นพระเจ้านะครับแล้วก็ บอกเขาถึงสิ่งที่จะทำแผนการในอนาคตแล้วอับราฮัมก็ได้มีโอกาสวิงวอนขอช่วยหลานของเขาซึ่งคือโลทที่อยู่ในเมืองโซโดมโกโมราครับทำให้หลานของเขาได้รับความรอดพ้นจากการทำลายล้างนี้การต้อนรับแขกจึงเป็นสิ่งที่ดีและอย่างที่บอกคือว่าต้องเป็นของประทานด้วยอ้าวเป็นของประทานยังไงนะครับนี้เรามาดูนะครับในภาษากรีกนะครับคำว่าต้อนรับเนี่ยนะครับที่เปโตรใช้เนี่ยใช้คำว่า philoxenos นะครับ philoxenos แปลว่าอะไรครับรักแขกแปลกหน้าครับรักแขกที่มาเยี่ยมคือดูแลเอาใจใส่ทำให้คนแขกแปลกหน้านะครับได้รับความบันเทิงนะอย่างที่อับราฮัมได้ทำเป็นตัวอย่างนะครับผมแล้วนอกจากนี้ครับในหนังสือโรมบทที่12ข้อ13ครับผมได้กล่าวว่าจงเห็นอกเห็นใจช่วยธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสนจงอุตส่าห์ต้อนรับแขกแปลกหน้าอาจารย์เปาโลกำชับเลยว่าชีวิตคริสเตียนที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ข้างในมีพระวิญญาณอยู่ข้างในจะต้อนรับแขกแปลกหน้าครับผมใน1ทิโมธีบทที่3ข้อ2บอกว่าผู้ปกครองดูแลนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีทิฏฐิเป็นสามีของหญิงคนเดียวรู้จักประมาณตนมีสติสัมปชัญญะเป็นคนน่านับถือมีอัธยาศัยต้อนรับแขกเหมาะที่จะเป็นอาจารย์นอกจากนี้อาจารย์เปาโลก็พูดกับทิตัสอีกนะครับในทิตัสบทที่1ข้อ8บอกว่าให้คนเนี่ยมีอัธยาศัยต้อนรับแขกรักความดีมีสติสัมปชัญญะชอบธรรมบริสุทธิ์รู้จักบังคับใจตนเองจะเห็นได้ชัดว่าหัวใจสำคัญของการปกครองคือต้องต้อนรับแขกนึกภาพออกไหมเราไม่ได้นั่งอยู่บนตำแหน่ง เราเรียนไปแล้วเรื่องภาวะผู้นำเนาะว่าไม่ได้เพียงแต่ปกครองคือแบบโอ้ฉันยิ่งใหญ่อยู่คนเดียวแต่เปล่าเราต้องออกไปต้อนรับแขกจะมีที่ต่างประเทศนะครับผมเห็นศิษยาภิบาลหลายคนนะเวลาที่เทศนาเสร็จเขาจะมายืนอยู่ที่หน้าประตูครับคอยส่งพี่น้องพี่น้องกำลังจะกลับบ้านเนี่ยคอย shake hand สวัสดีเป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากคือส่งแขก <laughs> ไม่เพียงแต่เชิญคนมาโบสถ์แต่ยืนส่งแขกด้วยนะครับพฤติกรรมเหล่านี้ก็จะเคยเห็นที่โรงเรียนใช่ไหมครับเราเอาลูกไปส่งคุณครูคุณครูก็จะยืนรอที่หน้าประตูรับแขกพอตกเย็นเราไปรับลูกคุณครูก็จะพาลูกเรามาส่งนะครับส่งแขกเนี่ยฮะอัจฉริยะสายไมตรีที่ดีนะครับจริงๆแล้วเป็นของประทานด้วยนะครับใน1เปโตรเนี่ยบทที่4ข้อ9เปโตรพูดว่าพวกท่านจงต้อนรับเลี้ยงดูกันและกันโดยไม่บ่นสำคัญที่สุดครับงานบริการนะครับอันดับหนึ่งเลยครับไม่บ่นครับเรารู้ดีว่าร้อยพ่อพันแม่เรารู้ดีว่าแต่ละคนมี background ไม่เหมือนกันคนที่เข้ามาในโบสถ์ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะถูกชุบตัวฟิ้ง เป็นคน perfect เป็นคนดีรักทุกคนไม่ใช่ครับพระเยซูคริสต์เจ้าบอกเราว่าเราอยู่ในสภาพไหนเรามาสภาพนั้นเราเป็นคนบาปเรามาหาพระเจ้าตามสภาพนั้นแหละไม่ต้องรอให้ดีก่อนค่อยมาโบสถ์ฉะนั้นโบสถ์ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ที่เก็บรักษาความดีในอดีตแต่โบสถ์คือโรงพยาบาลครับที่พาคนป่วยมาแล้วมารับการรักษาจากพระเยซูแล้วเราก็หายโรคด้วยกันหายจากนิสัยแย่ๆของเราไม่ใช่เพียงแต่หายโรคเท่านั้นหายจากความบาปหายจากสิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นศักดิ์คิดว่าของประทานเนี่ยจำเป็นไหมครับสำหรับคริสตจักรครับคือมีคนใหม่เข้ามาเนี่ยเขาเนี่ยจะวิ่งเข้าไปหาคนนั้นเลยครับพ่อน้องชื่ออะไรนั่นนี่นะครับอันนี้ผมเป็นพยานนิดนึงครับผมมาเชื่อพระเจ้าตอนอายุ13ผมไม่รู้จักใครที่โบสถ์เลยนะครับผมมาเพราะใบปลิวนะครับแล้วพอผมไปที่โบสถ์ปุ๊บมีพี่คนนึงเขาเข้ามาโอ้ทักทายนู่นนี่นั่นครับราวกับว่าผมเป็นญาติเขาเลยอะแล้วผมรู้สึกประทับใจมากผมรู้สึกว่า ผมไปมาหลายที่แล้วผมไปมาหลายศาสนาแล้วผมไปลองมาหมดแล้วทุกตำหนักทุกที่น่ากลัวหมดแต่มีที่เนี่ยที่อยู่ๆคนก็เข้ามาแล้วก็ทักทายเรากับว่าเราเป็นญาติพี่น้องเขาความรักชนะทุกสิ่ง <laughs> เห็นไหมมันทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาอีกเราอยากจะกลับมาอีกเพราะว่าเราไม่ได้มานั่งเหงาเนี่ยนั่งกินข้าวคนเดียวอยู่ที่โบสถ์แล้วก็กลับบ้านต่อไปเขาก็ไม่มาละเพราะพี่น้องคริสตจักรหลายคริสตจักรก็จะเกาะกลุ่มกันถูกไหมเราถึงต้องมีของประทานเนี่ยที่เราจะเลิกเกาะกลุ่มแล้วไปต้อนรับคนใหม่แขกแปลกหน้ารับเข้ามาหน้าที่ครับประการที่1รักและต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนไม่ว่าจะคริสตจักรหรือที่บ้าน2ครับทำด้วยความเต็มใจไม่บ่นไม่รู้สึกอึดอัดใจหรือเหนื่อยหน่ายในจิตใจ3ครับควรต้อนรับคนทุกแบบเพราะบางครั้งแขกคนนั้นอาจเป็นทูตสวรรค์ก็เป็นได้4ครับขอสติปัญญาที่จะรู้และปฏิเสธที่จะต้อนรับตัวแทนของลัทธิเทียมเท็จหรือครูที่มีคำสอนผิดไม่ได้เปิดบ้านให้ทุกคนนะครับบางครั้งจะมีคนมาเคาะประตูมาแจกใบปลิวปั่นจักรยานใส่สูทผูกไทฝรั่งพูดไทยชัดแจ๋วอันนี้ไม่ได้มาจากคริสเตียนไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับเราต้องระมัดระวังครับที่เราจะมีสติปัญญาจากพระเจ้าที่เราจะต้อนรับแขกแต่ต้องเป็นแขกของพระเจ้าด้วยนะครับครับผมคิดว่า EP นี้เราก็ได้ครอบคลุมไป3ของประทาน
ขอบคุณครับโอ้ได้ความรู้มากเลยในการที่จะดูแลพี่น้องดูแลซึ่งกันและกันได้ดีแล้วก็อย่างเช่นที่อาจารย์บอกว่าเดินเข้ามาแล้วมีพี่น้องบางท่านมาต้อนรับก็ดูน่าอบอุ่นแล้วครั้งแรกผมไปผมก็รู้สึกว่ารู้สึกดีนะที่คริสตจักรมีแบบพี่น้องที่มีของประทานเช่นนี้ครับแล้วก็ดูแบบน่ารักดูแบบสบายใจด้วยขอบคุณอาจารย์เอ็มครับที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับของประทานดีๆเช่นนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แล้วก็ติดตามเพจ ศักดิ์แต่ถาม
เอ็มอยากตอบครับ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ